การแสดงสองทุ่มนะครับ อ่าสองทุ่มเริ่มเต้ยนะครับพี่น้องเริ่มเต้ยมวนมวนเอิญพี่เอิญน้องเข้าสู่สถาน อ่าความมวลความซืนหมองนี้กว้างขวางสะดวกสบายพี่น้องนะครับ เป็นลานกว้างบักกว้างเลยนะมีเนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นลานกว้าง ของพระประแดงโปรโมชั่น หลังจากมื้อนี้แล้วมื้ออื่นไปพระประแดงเด้อครับสามแยกพระประแดงอาเขตนะครับ พี่น้องเตรียมตัวนะครับพระประแดงคนหลายอยู่แล้วนะมองนี้ก็คนหลายเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ครับนะครับนี่อยู่ในเขตโรงงานเนาะ นะครับ นี่เริ่มทดสอบระบงระบบแล้ว ว่าที่ร้อยตรีหญิงเพชรไพรินชูกิน รอรอรอสวัสดีแม่เครือวัน สนามใหญ่หลายคักพสัน เข้ามาแล้วก็กดแชร์พี่น้องเพื่อให้พี่น้องเขาได้เตรียมความพร้อมเนาะลางคนก็ยังยังจอบอยู่เนาะเอ้ยหมอลำมาบอหมอลำมาอีหลีบอได้เล่นแท้บออันมือคือว่ามือคืนลำอยู่สารคามขามเลียนพนาสีมาท่านบอพนาเบิงเด้อพี่น้องเวทีตั้งซื้อคิงนิ่งแล้วไฟมุมมามุมมาแล้ว นะครับถ่าแต่พี่น้องอย่างเดียวแล้วบัดนี้นะครับ อีกตึมหน่อยก็บลืมตึมตำแล้ว สนามใหญ่มาก แมนครับสนามกว้างขวางบรรจุคนได้หนึ่งหมื่นคนครับวันนี้ สวัสดีแม่แพนบรรเทาด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องอันป้องปายสุภูสุคนเนาะผู้อยู่ที่ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ผู้อยู่ที่อยู่บ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้และบ้านไกลสวัสดีทั้งฝั่งซ้ายน้ำนะครับ มาหอดจอดถึงแล้วหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น หมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยกับหมอลำใจเกินร้อยหมอลำขวัญใจพ่อย่าแถนพี่น้อง พอแต่มาหอดฝนก็ลงเม็ด มาเด้อพี่น้องผู้ใดมาก่อนในนางหนาครับ มาซาได้นางหลังบ่มาบ่ได้เบิงบ่มาบ่ได้มวนครับนะครับ เดินทางมาไกลบักคักเลยนะครับ มามอบความสุขให้พี่ให้น้องนะครับ มายามพี่ยามน้องในฤดูกาลที่เจ็ดนะครับ เอาความสุขความม่วนซื่นเอาแนว ที่พี่น้องบ่เคยได้เบิงมาให้ได้เบิงเนาะนะครับ มีมีการแสดงอ่าหลากหลายอย่างพี่น้องนะครับ สนามกว้างมากจ้าบ่าวนนท์